วันนี้ผมหยิบความทุกข์ครั้งสุดท้ายนะครับจากพี่นิ้วกลมมานะครับ ซึ่งไม่ได้ทำหนังสือนานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้นะครับ ก็อยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำจริงๆนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าหนังสือให้ฟังนะครับ แล้วก็ผมก็ค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมจะอ่านหนังสือไม่ได้เยอะเลย ถ้าผมไม่ได้มานั่งสรุปในพอดแคสต์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ ใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ที่มานั่งฟังผมบ่นนะครับ <laughs> แต่ว่าหวังว่าจะได้อะไรดีๆจากครั้งนี้พอดแคสต์นี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องเกริ่นก่อนเลยว่าหนังสือ หลายๆเล่มเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัวสำหรับผมเหมือนกันนะไอ้พวกเรื่อง หนังสือ self help หนังสือการช่วยตัวเองหมายถึงการ <laughs> how to นะครับ แล้วก็พวกเรื่องความสุขความทุกข์เนี่ย มันก็มักจะมีออกมาเยอะซะจนบางทีช่วงนึงเนี่ยผมรู้สึก เอือมต้องยอมรับว่ารู้สึกเอือมจริงๆแล้วก็หันไปหาอย่างอื่นที่มันไม่ใช่หนังสือนะครับจน ผมไปเดินร้านหนังสือครั้งล่าสุดเนี่ยครับแล้วก็ไปลองเปิดหนังสือเล่มนี้ดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่เป็นพี่นิ้วกลมมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่อ่านง่าย แล้วก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขารวบรวมความทุกข์มาให้เราจริงๆว่ามนุษย์เนี่ยทุกข์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นหนังสือ ที่มาเล่าเรื่องเดิมๆอะไรตลอดเวลาหรอกครับแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เชิงปรัชญามากแต่ออกมาบอกเราเป็นข้อๆเลยว่า จริงๆแล้วสมองเราถูกออกแบบมาแบบไหนแล้วมนุษย์เนี่ย เป็นแบบไหนเราจึงทุกข์แบบทุกวันนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าสมองไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เรามีความสุข มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่เราจะทุกข์นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกแย่เวลาเป็นทุกข์เพราะว่ามันคือเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการมาให้สนใจความทุกข์มากกว่าความสุข อ่อนไหวต่อทุกข์แล้วก็จดจำทุกข์มากกว่าสุข เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจความทุกข์มากพอในสมัยก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราตายนะครับเราต้อง รู้จักความทุกข์รู้จักใส่ใจเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันทำให้เรารอดตายมาจนถึงปัจจุบันนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย มันก็เผชิญภัยอันตรายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้าย ภัยธรรมชาติเพื่อนบ้านที่จ้องจะชิงอาหารใช่ไหมครับคือสมัยก่อนยุคหินนะเนาะแล้วก็ ต้องกลัวอะไรต่างๆมากมายมันจึงทำให้มนุษย์เราเนี่ย เป็นบรรพบุรุษผู้วิตกกังวลและก็ระแวดระวังด้วยกันทั้งสิ้นมันก็จึงสืบสานไอ้พวกนั้นนะครับพวก DNA พวกนั้นน่ะเพราะว่าถ้าบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยที่มีชีวิตรอดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่เป็นคนขี้ระแวงไม่เป็นคนขี้วิตกกังวล เขาก็จะไม่มีชีวิตรอดมาจนเป็นบรรพบุรุษของเราได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติคัดสรรแล้วให้ผู้ที่เป็นทุกข์เนี่ย ได้มีชีวิตรอดนะครับถ้าเราเป็นผู้ที่มีความสุขมองโลกในแง่ดีอยู่ในยุคนั้นเนี่ยยุคที่มีเสือมีสิงโตเนี่ย เราก็อาจจะเดสมอลเหลแล้วก็ไม่ได้เป็นบรรพบุรุษแบบทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่มนุษย์ทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นทุกข์ง่ายนะครับ เพราะว่าสมองเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีความสุขตั้งแต่แรกแล้วนะครับสมองเราไวต่อเรื่องลบคำตอบก็คือเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะครับ แล้ว ในยุคนี้ล่ะใช่ไหมยุคสมัยก่อนเนี่ย มันมีเสือมีสิงโตที่เราต้องกังวลว่าเราจะมีข้าวกินไหมในวันนี้ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกข์แบบนั้น ทุกสมัยใหม่เนี่ยก็คือ งานที่มันยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับการจราจรที่มันติดขัดข่าวการเมือง ข่าวโลกข่าวเศรษฐกิจข่าวอาชญากรรมฝุ่น PM น้ำท่วมไฟป่าทุกอย่างเนี่ย มันถาโถมมาทุกวัน แล้วยิ่งเราดูข่าวเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์มาให้เราทุกๆวันนะครับทุกใหม่ๆมีเรื่องของคนอื่นให้เราต้องทุกข์เพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งเราตื่นมาเผชิญชีวิตด้วยสมองที่มันเก่งกาจกับการแกว่งตาหาเรื่องอยู่แล้วธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสมองเรามันให้ความสำคัญกับอันตรายเป็นอันดับต้นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดอย่าง ที่ผมเห็น ไวรัลล่าสุดใช่ไหมครับที่ อะไรก็อวสานไปหมดใช่ไหม มันก็เหมือนเป็นการจับจุดเหมือนกันว่าสมองเราเนี่ย สนใจสิ่งที่มันอันตราย มันก็ทำให้เราเนี่ยที่จะต้องคลิกไปดูว่ามันอวสานอะไร มันก็ทำให้สื่อเนี่ยเขาจะต้องทำแบบนั้นเพื่อที่จะรองรับสมองมนุษย์แบบเรานะครับ ธรรมชาติของสมองทำนองนี้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เรียกว่า negativity bias นะครับหรือว่าอคติเชิงลบ ซึ่งนำมาซึ่ง3พฤติกรรมหลักๆนั่นก็คือจดจำสิ่งที่ไม่ดี วิตกกังวลกับสิ่งที่แย่ที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็เครียดเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องแย่ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องเครียด ทุกคนเป็นหมดนะครับแม้กระทั่งผมก็เป็นเหมือนกัน มี3สิ่งนี้อยู่ในชีวิตเราทุกวันนะครับก็คือเราก็มักจะจดจำสิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นหรือว่าบางทีนั่งๆอยู่เนี่ยเราก็เพื่อนๆเคยมานั่งๆอยู่แล้วก็ แม่งเอ้ยนะครับนึกถึงอดีต ในตอนนั้นตอนเก่าๆเลยว่าทำไมตอนนั้นเราทำแบบนั้นวะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดใช่ไหมแต่ว่า บางทีมันก็แวบขึ้นมาในหัวแล้วก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เคยทำไปแล้วเคยทำพลาดไปแล้วซ้ำๆอยู่งั้นน่ะ นั่นคือจดจำสิ่งไม่ดีแล้วก็ยังต้องมานั่งวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ในสิ่งที่เรากลัวว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนี้แบบนั้น AI จะมาแย่งงานหรือเปล่าเราจะมีชีวิตรอดไหมพรุ่งนี้จะใช้หนี้หมดไหมอะไรเงี้ยคือมันมีหลายอย่างที่เราต้องคิด และก็วิตกกังวล แล้วพอมันเกิด2สิ่งนั้นขึ้นในหัวมันก็ทำให้เราเครียดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตมันมีแต่เรื่องที่เราต้องเครียดมีแต่เรื่องที่เรา ต้องเจอเรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วการจดจำสิ่งไม่ดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมครับ แล้วการวิตกกังวลกับสิ่งที่แย่ก็คือสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ มันคือสิ่งที่เรากลัวไปเอง มันคือสิ่งที่สมองเราสร้างไปเอง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาก็สรุปไว้3แง่มุมในการที่มนุษย์คิดแบบนี้นั่นก็คือตัณหาครับ มันมีอยู่3อย่างกามตัณหา กามตัณหาคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่พอใจนะครับ สิ่งที่เราสัมผัสได้ทั้งหมด ภาวะตัณหาก็คืออยากจะเป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะคงสภาพแบบนี้ไว้ตลอด อีกอย่างก็คือวิภวะตัณหานะครับมันก็คือไม่อยากเป็นแบบนี้ไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้ อยากได้แล้วไม่ได้ก็ทุกข์ ได้มาแล้วอยากจะคงไว้แบบนั้น ก็ทุกข์ ไม่อยากเป็นแบบนี้แต่ต้องเป็นแบบนี้ก็ทุกข์ ทุกสถานการณ์กลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจทั้งนั้นไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มี ก็จริงนะครับเพราะว่า เราขยันโฟกัสกับเรื่องลบๆมากจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าเรารู้สิ่งพวกนี้นะแต่ว่าเราไม่เคยเท่าทันเลยไม่เคยมองเห็นกระบวนการที่ Dream Team แห่งทุกข์นะครับเขาใช้คำนี้นะ ขับเคลื่อนความคิดแล้วก็ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงแก้ไขและปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลา เขาบอกว่าบางคนเนี่ย คิดลบจนกลายเป็นตัวตนไปเลยนะครับ เขาบอกว่าธรรมชาติของสมองที่เรียนรู้ผ่านการทำซ้ำคือทุกครั้งที่เราคิดแบบเดิมแพทเทิร์นแบบเดิมเนี่ย สมองมันจะเชื่อมโยงประสาทแบบเดิม เข้าด้วยกัน เปรียบเหมือนการเดินลัดสนามหญ้าเหมือนแบบ เรา คิดในแง่นี้บ่อยๆเราคิดลบบ่อยๆใช่ไหมครับสมองมันจะสร้างเซลล์เป็นทางเดินลัดเนี้ยเป็นทางหลัก ทางเดินลัดแห่งการเป็นทุกข์ครับ สมองก็จะฝึกให้เราเป็นคนโทษตัวเองบ่อยๆถ้าเราโทษตัวเองบ่อยๆเพราะว่ามันชำนาญเส้นทางนี้ มนุษย์ถ้าเราฝึกอะไรบ่อยๆไม่จำเป็นจะต้องฝึก สิ่งภายนอกไม่จำเป็นจะต้องฝึก เล่นดนตรีไม่จำเป็นจะต้องฝึกกีฬาบ่อยๆถึงจะเก่งครับถ้าเราฝึกคิดลบบ่อยๆเราก็เก่งในเรื่องนั้นเหมือนกัน ถ้าเราโทษตัวเองบ่อยๆ เราก็จะเป็นแชมเปี้ยนในการโทษตัวเองนะครับ นี่ก็คือที่มาแห่งทุกข์อย่างแรกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ความคิดมันเกิดขึ้นเรากำลังเทรนสมองอยู่แล้ว อะไรที่จะทำให้เรา เปลี่ยนสมองได้ใช่ไหม ก็คือเปลี่ยนแพทเทิร์นนะครับ เปลี่ยนจากการคิดลบเป็นการคิดบวกมันก็แค่ง่ายๆแค่นั้นใช่ไหมแต่ว่ามันก็ทำยาก สิ่งที่จะทำได้ก็คือฝึกรู้ทันตัวเองครับ ว่า โอเคตัณหามาแล้ว อุปทานมาแล้วอวิชชามาแล้ว บางทีเราทุกข์เพราะว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้ไปตลอดแต่เรารู้ทันตัวเองแล้วก็บอกตัวเองได้นะครับว่า ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนสม่ำเสมอไม่มีอะไรที่มันจะชัวร์ 100% ว่า สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไปตลอดแต่สิ่งที่เรารู้ได้ก็คือ ควบคุมสิ่งที่เราทำได้ให้มันดีที่สุด โฟกัสตรงนั้นแล้วก็ อย่าเสียเวลาไปคิดลบ อะไรแบบนั้นนะครับพยายามทำตัวเองให้ยุ่งกับการ ทำงานก็ได้หรือคิดบวก เข้าไปแทนในตอนที่รู้ตัวว่ากำลังคิดลบอยู่นะครับ คราวนี้เรามารู้จักทุก3แบบกันนะครับ ทุกแบบแรกก็คือสมองส่วนสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะครับ ปัญหาทุกวันนี้ก็คือสมองสัญชาตญาณเนี้ย มันถูกใช้อยู่ ยุคสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นต้องใช้เพราะว่าเสือมันมาเราต้องเผ่นใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้มันไม่มีเสือเดินตามกรุงเทพใช่ไหมครับ ปัญหาคือทุกวันนี้สมองสัญชาตญาณในตัวมนุษย์มันยังคงถูกใช้งานกับโลกที่มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้ว แล้วเราก็วิตกกังวลไปหมด กลายเป็นว่าไอ้ความวิตกกังวลกลัวเสือในสมัยก่อนเนี่ย ทุกวันนี้มันแปลเปลี่ยนเป็นการหวาดกลัวคอมเมนต์ในโลกโซเชียล เท่ากับกลัวเสือตัวหนึ่ง สัญชาตญาณความกลัวของเราถูกกระตุ้นถี่เกินไปนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบายใจง่าย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เกิด วิภวตัณหาได้ง่ายนะครับ อยากเลี่ยงหลบจากสภาพนี้ก็คือวิภวตัณหาก็คือการไม่อยากเป็นแบบนี้ อันนี้คือทุกข์จากสัญชาตญาณ ส่วนที่2ก็คือสมองส่วนอารมณ์และความทรงจำ มีหน้าที่จัดเก็บอารมณ์ความทรงจำความสัมพันธ์ความรักใช่ไหมครับ มันเรียนรู้จากอดีตเพื่อเลี่ยงความเจ็บปวดในอนาคต เช่นบางอย่างเนี่ยเราชอบสะสมอดีต แล้วก็เป็นความเชื่อฝังลึกอย่างเช่น ฉันไม่มีคุณค่าเลย โลกนี้อันตรายไม่มีใครรักฉันจริง ถ้าเราเคยถูกใครทำร้ายจิตใจในอดีต เราก็จะรู้สึกแบบนั้น แล้วมันก็ฝังใจเราเหมือนกับว่าเราเคยโดนแฟนทิ้ง แล้วบางคนก็โทษไปเลยว่า ผู้ชายมันเลวผู้หญิงมันเลวอะไรแบบนี้อันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่ามาจากส่วนความทรงจำนะครับว่า เราเคยถูกคนคนหนึ่งทิ้งแล้วเราก็คิดว่าคนแบบนี้จะต้องทิ้งเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น เราไม่มีดีกว่าเราอะไรแบบนั้นมันก็เหมือนกัน กลัวความทรงจำเดิมๆ กลัวการทำอะไรที่เคยทำพลาด ก็เลยไม่กล้ามาทำอีกอะไรแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ หรือว่าอย่างหนึ่งก็คือ สมองส่วนวิเคราะห์แล้วก็วางแผนนะครับ อย่างเช่นวางแผนเพื่อเอาชนะเขาสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาบอกตัวเองว่าฉันต้องทำสำเร็จฉันยังตามเพื่อนอยู่เยอะฉันยังไม่ดีพอ เขาบอกว่าลองนึกดูดีๆว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนคิดเปรียบเทียบเช่นนี้นะครับไม่มีแมวอ้วนตัวไหนทุกข์ใจที่ว่ามันเห็นเพื่อนมัน slender กว่า <laughs> แล้วก็ทุกข์จากสิ่งนั้นนะครับ ก็จริงนะครับบางทีความทุกข์เรามันก็เกิดจากการเปรียบเทียบ แล้วก็ทุกข์จากการวางแผนที่เขาพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ตั้งแต่ความกังวลว่า ทุกอย่างมันจะไม่เป๊ะตามแผนที่วางไว้ กลัวอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้น ทุกข์ล่วงหน้าไปก่อนเกิดความคาดหวังเกินจริง แล้วพอมันไม่เป็นสิ่งที่แบบที่ตั้งเป้าไว้เนี่ย เราก็มากังวลมาตัดสินมาโทษตัวเอง เพราะฉะนั้น3สิ่งหลักๆที่มันเกิดขึ้นก็คือปัจจุบันเราทุกข์จากการตอบสนองสัญชาตญาณอย่างไม่เท่าทัน ซึ่ง ก็คืออดีตที่ตามมาหลอกหลอนแล้วก็อนาคตที่มันยังมาไม่ถึง จนเห็นว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราสามารถทุกข์ได้ง่ายมากๆนะครับ ก็เลยมีข้อเสนออีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องฝึกนั่นก็คือสมองอีกระดับนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสติและก็ปัญญา โดยสติเนี่ยจะทำงานร่วมกับกลไกส่วนสัญชาตญาณเพื่อให้เท่าทันการตอบสนองของเรา ที่มันเกิดขึ้นกับความทุกข์นะครับส่วนปัญญาเนี่ยก็คือการเห็นตามจริงว่า สิ่งนั้นมันจะเกิดจริงหรอนะครับจะช่วยทำให้สมองส่วนอารมณ์ไม่นำพาอารมณ์ที่เกิดจากการตีความไปเองไปก่อทุกข์ในใจจริงหรอนะครับ นี่คือเรากำลังดราม่าไปเองหรือเปล่า อันนี้ก็คือปัญญาในการรู้เท่าทันว่า ฉันเป็นพวกมนุษย์แซดแมนหรือเปล่านะครับฉันเป็นพวกดราม่าบ่อยๆหรือไม่นะครับ ก็พวกนี้ก็ช่วยได้นะครับ อีกอย่างนึงก็คือความอยากที่มาจูงจมูกเรานะครับ สิ่งที่มันทุกอย่างนึงนะครับก็คือ การอยากได้ใช่ไหมเพื่อนๆการอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่า เราไม่มีเราก็อยากได้ แล้วฉันจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งนี้เท่านั้นฉันจึงจะมีความสุข ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าโดพามีน driven wanting นะครับก็คือการขับเคลื่อนด้วยโดพามีน เงินเซ็ก ของอร่อย ก็คือกามตัณหานะครับวกกลับมาเรื่องเดิมนะ หรือว่าตำแหน่งชื่อเสียงรางวัลการยอมรับนะครับก็คือภาวะตัณหานะครับในการที่จะ ต้องการสิ่งนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งไอ้ระบบให้รางวัลพวกนี้มันก็คือช่วงที่โดพามีนมันหลั่งเราก็จะรู้สึกดีจากความคาดหวังแล้วก็ รู้สึกว่าได้รับสิ่งนั้นแล้วต้องมีความสุข ซึ่งเนี่ยสิ่งนี้ผมว่าทุกคนเคยเป็นในการ เข้า Shopee หรือ Lazada นะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาดูว่าฉันต้องการที่จะได้สิ่งนี้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆอาจจะไม่รอดเพราะว่าผมจะปักตะกร้าแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ทั่วกับหนังสือเล่มนี้แล้วเพื่อนๆที่จะต้อง <laughs> เพื่อนๆจะต้องซื้อมันนะ <laughs> นั่นแหละคือมันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเวลาเราต้องการที่จะ อยากได้อะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นมาเนี่ยเราจะมีความสุข แน่นอน แล้วในตอนนี้ที่ฉันยังไม่ได้สิ่งนี้เนี่ยฉันทุกข์มากเหลือเกินอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วก็มันเป็นความสุขที่จะไม่เคยอยู่ที่นี่ตอนนี้เลยเพราะว่ามันรออยู่ในอนาคตตลอดเวลา อันนี้จริงมากๆเลยแล้วก็ การที่ต้องการมือถือรุ่นใหม่ต้องการ รถยนต์ใหม่ๆนะครับต้องการกระเป๋าใบใหม่อะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราไม่เคยนิ่งเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากสิ่งนั้นที่เราได้มาแล้วเราสั่งซื้อแล้ว พอมันมาส่งแล้วใช่ไหมครับ เราเปิดกล่องปุ๊บไอ้ช่วงตอนเปิดกล่องเนี่ยตอนเอาคัตเตอร์มากรีดกล่องเนี่ยมันช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับ แล้วพอเราเปิดออกมาได้สัมผัสสิ่งนั้นแล้วได้ใช้สิ่งนั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว เราก็จะเบื่อมันเพราะว่าเราชินกับมันสมองเราชอบปรับตัวให้ชินกับสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นพอเราได้มันมาเราก็จะชิน แล้วโดพามีนมันก็จะหลั่งไม่เท่าเดิม พอโดพามีนมันไม่ถูกกระตุ้นเท่าเดิมเนี่ย ความสุขเราเหมือนมันถูกปรับไว้ที่ high level แล้ว พอเราได้มาเนี่ยมันเริ่ม balance ให้มาลงตัวใช่ไหมครับมันอยู่ตรงกลาง พอเราเสพติดไอ้โดพามีนเยอะๆเนี่ยมันก็จะต้องการต้องการต้องการอีกแล้วอะไรที่มันกระตุ้นได้อีกเข้าแอปใหม่ ไปดูอีกรอบหนึ่งว่า มีอะไรใหม่ๆให้ฉันซื้อบ้าง พอเราเจอสิ่งนั้น โดพามีนมันก็เริ่มหลั่งแล้วว่า โอเคเริ่มจะปรับระดับเป็นไฮอีกแล้วหนึ่งอีกครั้งนึงนะครับ อยากได้ต้องได้สิ่งนี้อีก ทั้งที่สิ่งที่เพิ่งสั่งมาเนี่ยเพิ่งใช้ได้ไปแมป อยากได้อันใหม่อีกแล้ว ก็เลยถูกกระตุ้นด้วยโดพามีนโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับมนุษย์ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองแบบ 100% จริงๆแล้วก็บอกว่าฉันนี่แหละเป็นคนกำหนดชีวิต ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เราโดนกำหนดโดยโดพามีนงี่เง่าพวกนี้นะครับ แล้วจะทำยังไงที่ต้องมีความสุขหลัก อันนี้คือความทุกข์ที่เรามาบอกเราไม่ได้บอกทางแก้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้มาบอกทางแก้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากหลีกเลี่ยง ฉันขอเถอะอย่าได้เจอสิ่งนี้เลยนะครับอันนี้ความทุกข์แบบที่2เขาบอกนะครับว่าความอยากหลีกเลี่ยงเนี่ยทำให้จิตใจขาดความสงบใช้ชีวิต อยู่ในโหมดระวังภัยตลอดเวลา ระแวงเครียดไปใส่ความจริงเพราะฉะนั้นความสุขไม่อยู่ที่นี่ฉันอยากหายตัวไปจากโลกแสนอันตรายนี้ ความอยากชนิดนี้จะทำให้เราเปลี่ยวเหงาขี้กลัวนะครับ ใช้วิธีหลบหน้าไม่เข้าสังคมไม่ลงมือทำไม่ริเริ่ม ไม่แต่เปิดตัวความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเพราะว่า เคยมีประสบการณ์ที่มันสร้างแผล หรืออาจรู้สึกอายที่ต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนฝูงอาจด้วย รู้สึกด้อยในฐานะว่าเพื่อนเก่งกันจังเลยทำไมเราไม่ถึงเขาสักที หรือว่าการงานความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้น ความรู้สึกกลัวจนอยากหลีกเลี่ยงเช่นนี้เนี่ย มันก่อให้เกิดทุกข์อันนี้ก็เป็นทุกข์อย่างที่2ทุกข์อย่างที่3เนี่ย เขาเรียกว่า ego driven control นะครับก็คือสิ่งคนที่ต้องการควบคุมทุกอย่างให้เป็นแบบที่เป็น ตลอดเลยทุกอย่างต้องเป็นแบบที่ฉันต้องการนะครับ ฉันต้องเก่งฉันต้องไม่แพ้ฉันต้องเลิศ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่ฉันบันวันนี้ผมหยิบความทุกข์ครั้งสุดท้ายนะครับจากพี่นิ้วกลมมานะครับ ซึ่งไม่ได้ทำหนังสือนานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้นะครับก็อยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำจริงๆนะครับวันนี้อยากจะมาเล่าหนังสือให้ฟังนะครับแล้วก็ผมก็ค้นพบตัวเองอีกครั้งนึงนะครับว่า ผมจะอ่านหนังสือไม่ได้เยอะเลยถ้าผมไม่ได้มานั่งสรุปในพอดแคสต์ให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ ใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่มานั่งฟังผมบ่นนะครับ <laughs> แต่ว่าหวังว่าจะได้อะไรดีๆจากครั้งนี้พอดแคสต์นี้ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องเกริ่นก่อนเลยว่าหนังสือ หลายๆเล่มเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัวสำหรับผมเหมือนกันนะไอ้พวกเรื่อง หนังสือ self help หนังสือการช่วยตัวเองหมายถึงการ <laughs> how to นะครับ แล้วก็พวกเรื่องความสุขความทุกข์เนี่ย มันก็มักจะมีออกมาเยอะซะจนบางทีช่วงนึงเนี่ยผมรู้สึก เอือมต้องยอมรับว่ารู้สึกเอือมจริงๆแล้วก็หันไปหาอย่างอื่นที่มันไม่ใช่หนังสือนะครับจน ผมไปเดินร้านหนังสือครั้งล่าสุดเนี่ยครับแล้วก็ไปลองเปิดหนังสือเล่มนี้ดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่เป็นพี่นิ้วกลมมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่อ่านง่าย แล้วก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขารวบรวมความทุกข์มาให้เราจริงๆว่ามนุษย์เนี่ยทุกข์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นหนังสือ ที่มาเล่าเรื่องเดิมๆอะไรตลอดเวลาหรอกครับแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เชิงปรัชญามากแต่ออกมาบอกเราเป็นข้อๆเลยว่า จริงๆแล้วสมองเราถูกออกแบบมาแบบไหนแล้วมนุษย์เนี่ย เป็นแบบไหนเราจึงทุกข์แบบทุกวันนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าสมองไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เรามีความสุข มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่เราจะทุกข์นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกแย่เวลาเป็นทุกข์เพราะว่ามันคือเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการมาให้สนใจความทุกข์มากกว่าความสุข อ่อนไหวต่อทุกข์แล้วก็จดจำทุกข์มากกว่าสุข เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจความทุกข์มากพอในสมัยก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราตายนะครับเราต้อง รู้จักความทุกข์รู้จักใส่ใจเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันทำให้เรารอดตายมาจนถึงปัจจุบันนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย มันก็เผชิญภัยอันตรายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้าย ภัยธรรมชาติเพื่อนบ้านที่จ้องจะชิงอาหารใช่ไหมครับคือสมัยก่อนยุคหินนะเนาะแล้วก็ ต้องกลัวอะไรต่างๆมากมายมันจึงทำให้มนุษย์เราเนี่ย เป็นบรรพบุรุษผู้วิตกกังวลและก็ระแวดระวังด้วยกันทั้งสิ้นมันก็จึงสืบสานไอ้พวกนั้นนะครับพวก DNA พวกนั้นน่ะเพราะว่าถ้าบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยที่มีชีวิตรอดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่เป็นคนขี้ระแวงไม่เป็นคนขี้วิตกกังวล เขาก็จะไม่มีชีวิตรอดมาจนเป็นบรรพบุรุษของเราได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติคัดสรรแล้วให้ผู้ที่เป็นทุกข์เนี่ย ได้มีชีวิตรอดนะครับถ้าเราเป็นผู้ที่มีความสุขมองโลกในแง่ดีอยู่ในยุคนั้นเนี่ยยุคที่มีเสือมีสิงโตเนี่ย เราก็อาจจะเดสมอลเหลแล้วก็ไม่ได้เป็นบรรพบุรุษแบบทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่มนุษย์ทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นทุกข์ง่ายนะครับ เพราะว่าสมองเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีความสุขตั้งแต่แรกแล้วนะครับสมองเราไวต่อเรื่องลบคำตอบก็คือเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะครับ แล้ว ในยุคนี้ล่ะใช่ไหมยุคสมัยก่อนเนี่ย มันมีเสือมีสิงโตที่เราต้องกังวลว่าเราจะมีข้าวกินไหมในวันนี้ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกข์แบบนั้น ทุกสมัยใหม่เนี่ยก็คือ งานที่มันยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับการจราจรที่มันติดขัดข่าวการเมือง ข่าวโลกข่าวเศรษฐกิจข่าวอาชญากรรมฝุ่น PM น้ำท่วมไฟป่าทุกอย่างเนี่ย มันถาโถมมาทุกวัน แล้วยิ่งเราดูข่าวเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์มาให้เราทุกๆวันนะครับทุกใหม่ๆมีเรื่องของคนอื่นให้เราต้องทุกข์เพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งเราตื่นมาเผชิญชีวิตด้วยสมองที่มันเก่งกาจกับการแกว่งตาหาเรื่องอยู่แล้วธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสมองเรามันให้ความสำคัญกับอันตรายเป็นอันดับต้นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดอย่าง ที่ผมเห็น ไวรัลล่าสุดใช่ไหมครับที่ อะไรก็อวสานไปหมดใช่ไหม มันก็เหมือนเป็นการจับจุดเหมือนกันว่าสมองเราเนี่ย สนใจสิ่งที่มันอันตราย มันก็ทำให้เราเนี่ยที่จะต้องคลิกไปดูว่ามันอวสานอะไร มันก็ทำให้สื่อเนี่ยเขาจะต้องทำแบบนั้นเพื่อที่จะรองรับสมองมนุษย์แบบเรานะครับ ธรรมชาติของสมองทำนองนี้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เรียกว่า negativity bias นะครับหรือว่าอคติเชิงลบ ซึ่งนำมาซึ่ง3พฤติกรรมหลักๆนั่นก็คือจดจำสิ่งที่ไม่ดี วิตกกังวลกับสิ่งที่แย่ที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็เครียดเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องแย่ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องเครียด ทุกคนเป็นหมดนะครับแม้กระทั่งผมก็เป็นเหมือนกัน มี3สิ่งนี้อยู่ในชีวิตเราทุกวันนะครับก็คือเราก็มักจะจดจำสิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นหรือว่าบางทีนั่งๆอยู่เนี่ยเราก็เพื่อนๆเคยมานั่งๆอยู่แล้วก็ แม่งเอ้ยนะครับนึกถึงอดีต ในตอนนั้นตอนเก่าๆเลยว่าทำไมตอนนั้นเราทำแบบนั้นวะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดใช่ไหมแต่ว่า บางทีมันก็แวบขึ้นมาในหัวแล้วก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เคยทำไปแล้วเคยทำพลาดไปแล้วซ้ำๆอยู่งั้นน่ะ นั่นคือจดจำสิ่งไม่ดีแล้วก็ยังต้องมานั่งวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ในสิ่งที่เรากลัวว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนี้แบบนั้น AI จะมาแย่งงานหรือเปล่าเราจะมีชีวิตรอดไหมพรุ่งนี้จะใช้หนี้หมดไหมอะไรเงี้ยคือมันมีหลายอย่างที่เราต้องคิด และก็วิตกกังวล แล้วพอมันเกิด2สิ่งนั้นขึ้นในหัวมันก็ทำให้เราเครียดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตมันมีแต่เรื่องที่เราต้องเครียดมีแต่เรื่องที่เรา ต้องเจอเรื่องแย่ๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วการจดจำสิ่งไม่ดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมครับ แล้วการวิตกกังวลกับสิ่งที่แย่ก็คือสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะ มันคือสิ่งที่เรากลัวไปเอง มันคือสิ่งที่สมองเราสร้างไปเอง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาก็สรุปไว้3แง่มุมในการที่มนุษย์คิดแบบนี้นั่นก็คือตัณหาครับ มันมีอยู่3อย่างกามตัณหา กามตัณหาคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่พอใจนะครับ สิ่งที่เราสัมผัสได้ทั้งหมด ภาวะตัณหาก็คืออยากจะเป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะคงสภาพแบบนี้ไว้ตลอด อีกอย่างก็คือวิภวะตัณหานะครับมันก็คือไม่อยากเป็นแบบนี้ไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้ อยากได้แล้วไม่ได้ก็ทุกข์ ได้มาแล้วอยากจะคงไว้แบบนั้น ก็ทุกข์ ไม่อยากเป็นแบบนี้แต่ต้องเป็นแบบนี้ก็ทุกข์ ทุกสถานการณ์กลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจทั้งนั้นไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มี ก็จริงนะครับเพราะว่า เราขยันโฟกัสกับเรื่องลบๆมากจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าเรารู้สิ่งพวกนี้นะแต่ว่าเราไม่เคยเท่าทันเลยไม่เคยมองเห็นกระบวนการที่ Dream Team แห่งทุกข์นะครับเขาใช้คำนี้นะ ขับเคลื่อนความคิดแล้วก็ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงแก้ไขและปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลา เขาบอกว่าบางคนเนี่ย คิดลบจนกลายเป็นตัวตนไปเลยนะครับ เขาบอกว่าธรรมชาติของสมองที่เรียนรู้ผ่านการทำซ้ำคือทุกครั้งที่เราคิดแบบเดิมแพทเทิร์นแบบเดิม สมองมันจะเชื่อมโยงประสาทแบบเดิม เข้าด้วยกัน เปรียบเหมือนการเดินลัดสนามหญ้าเหมือนแบบ เรา คิดในแง่นี้บ่อยๆเราคิดลบบ่อยๆใช่ไหมครับสมองมันจะสร้างเซลล์เป็นทางเดินลัดเนี้ยเป็นทางหลัก ทางเดินลัดแห่งการเป็นทุกข์ครับ สมองก็จะฝึกให้เราเป็นคนโทษตัวเองบ่อยๆถ้าเราโทษตัวเองบ่อยๆเพราะว่ามันชำนาญเส้นทางนี้ มนุษย์ถ้าเราฝึกอะไรบ่อยๆไม่จำเป็นจะต้องฝึก สิ่งภายนอกไม่จำเป็นจะต้องฝึก เล่นดนตรีไม่จำเป็นจะต้องฝึกกีฬาบ่อยๆถึงจะเก่งครับถ้าเราฝึกคิดลบบ่อยๆเราก็เก่งในเรื่องนั้นเหมือนกัน ถ้าเราโทษตัวเองบ่อยๆ เราก็จะเป็นแชมเปี้ยนในการโทษตัวเองนะครับ นี่ก็คือที่มาแห่งทุกข์อย่างแรกเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ความคิดมันเกิดขึ้นเรากำลังเทรนสมองอยู่แล้ว อะไรที่จะทำให้เรา เปลี่ยนสมองได้ใช่ไหม ก็คือเปลี่ยนแพทเทิร์นนะครับ เปลี่ยนจากการคิดลบเป็นการคิดบวกมันก็แค่ง่ายๆแค่นั้นใช่ไหมแต่ว่ามันก็ทำยาก สิ่งที่จะทำได้ก็คือฝึกรู้ทันตัวเองครับ ว่า โอเคตัณหามาแล้ว อุปทานมาแล้วอวิชชามาแล้ว บางทีเราทุกข์เพราะว่าเราอยากจะเป็นแบบนี้ไปตลอดแต่เรารู้ทันตัวเองแล้วก็บอกตัวเองได้นะครับว่า ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนสม่ำเสมอไม่มีอะไรที่มันจะชัวร์ 100% ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไปตลอดแต่สิ่งที่เรารู้ได้ก็คือ ควบคุมสิ่งที่เราทำได้ให้มันดีที่สุด โฟกัสตรงนั้นแล้วก็ อย่าเสียเวลาไปคิดลบ อะไรแบบนั้นนะครับพยายามทำตัวเองให้ยุ่งกับการ ทำงานก็ได้หรือคิดบวก เข้าไปแทนในตอนที่รู้ตัวว่ากำลังคิดลบอยู่นะครับ คราวนี้เรามารู้จักทุก3แบบกันนะครับทุกแบบแรกก็คือสมองส่วนสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะครับ ปัญหาทุกวันนี้ก็คือสมองสัญชาตญาณเนี้ย มันถูกใช้อยู่ ยุคสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นต้องใช้เพราะว่าเสือมันมาเราต้องเผ่นใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้มันไม่มีเสือเดินตามกรุงเทพใช่ไหมครับ ปัญหาคือทุกวันนี้สมองสัญชาตญาณในตัวมนุษย์มันยังคงถูกใช้งานกับโลกที่มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นแล้ว เราก็วิตกกังวลไปหมด กลายเป็นว่าไอ้ความวิตกกังวลกลัวเสือในสมัยก่อนเนี่ย ทุกวันนี้มันแปลเปลี่ยนเป็นการหวาดกลัวคอมเมนต์ในโลกโซเชียล เท่ากับกลัวเสือตัวหนึ่ง สัญชาตญาณความกลัวของเราถูกกระตุ้นถี่เกินไปนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบายใจง่าย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เกิด วิภวะตัณหาได้ง่ายนะครับ อยากเลี่ยงหลบจากสภาพนี้ก็คือวิภวะปัญหาก็คือการไม่อยากเป็นแบบนี้ อันนี้คือทุกข์จากสัญชาตญาณ ส่วนที่2ก็คือสมองส่วนอารมณ์และความทรงจำ มีหน้าที่จัดเก็บอารมณ์ความทรงจำความสัมพันธ์ความรักใช่ไหมครับ มันเรียนรู้จากอดีตเพื่อเลี่ยงความเจ็บปวดในอนาคต เช่นบางอย่างเนี่ยเราชอบสะสมอดีต แล้วก็เป็นความเชื่อฝังลึกอย่างเช่น ฉันไม่มีคุณค่าเลย โลกนี้อันตรายไม่มีใครรักฉันจริง ถ้าเราเคยถูกใครทำร้ายจิตใจในอดีต เราก็จะรู้สึกแบบนั้น แล้วมันก็ฝังใจเราเหมือนกับว่าเราเคยโดนแฟนทิ้ง แล้วบางคนก็โทษไปเลยว่า ผู้ชายมันเลวผู้หญิงมันเลวอะไรแบบนี้อันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่ามาจากส่วนความทรงจำนะครับว่า เราเคยถูกคนคนหนึ่งทิ้งแล้วเราก็คิดว่าคนแบบนี้จะต้องทิ้งเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น เราไม่มีดีกว่าเราอะไรแบบนั้นมันก็เหมือนกัน กลัวความทรงจำเดิมๆ กลัวการทำอะไรที่เคยทำพลาด ก็เลยไม่กล้ามาทำอีกอะไรแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือ สมองส่วนวิเคราะห์แล้วก็วางแผนนะครับ อย่างเช่นวางแผนเพื่อเอาชนะเขาสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาบอกตัวเองว่าฉันต้องทำสำเร็จฉันยังตามเพื่อนอยู่อีกเยอะฉันยังไม่ดีพอ